หนู หนูไม่รู้จริงๆค่ะว่าเดชาหายไปไหน หนูเห็นแต่เขา วิ่งวิ่งมาแบบนี้แล้วก็หกล้มลงเหมือนเจ็บ พอลุกขึ้นแล้วก็วิ่งต่อ พอถึงต้นไม้หนูก็ไม่เห็นแล้วค่ะ เพราะต้นไม้มันบัง
เดชาถูกไล่ตีมาครับ ผู้ใหญ่ สี่ห้าคนครับ มีอาวุธปืน ยาวหนึ่งกระบอกครับ ผมวิ่งกลับบ้านมา แล้วผมก็ไม่รู้ว่า เดชาอยู่ไหนครับ
ผมเห็นเดชาถูกตีที่ต้นไม้ใหญ่ครับ ตีตีตีใหญ่เลย อีกคนนึงก็ยืนดูอยู่ ผมไปยืนฉี่อยู่ที่นั่น และผมก็กลัว ผมวิ่งไปหาครู และผมก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย
หนูเห็นเดชาแค่ไกลไกล หนูไม่รู้เรื่องอะไร หนูไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน หนูเห็นเขากำลังวิ่งอยู่ค่ะ มีแต่รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านมาค่ะ เดชาวิ่งไปแป๊บนึงมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมา
เดชาเขาวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ร้องให้ช่วย ร้องว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าผมอยู่ไกล ผมไม่ได้ยินเสียงเขา ผมไม่เห็นครับ ตั้งแต่เขาเลี้ยวไปผมก็ไม่เห็นแล้ว ผมไม่รู้เรื่องจริงๆครับ
ดิฉันครูละไม้เดชพิเคราะห์ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด ได้ใจความว่า วันนั้นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กชายเดชา ซึ่งเคยมีประวัติชอบขโมยของของคนอื่น ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งจะขโมยเงินจากเด็กหญิงสุนีเพื่อนของเขา ในวันนั้น เดชาขโมยของจากนายพรเทวา หลังจากขโมยของก็วิ่งหนีไปตามทางเพื่อจะเข้าไปหลบในป่า อารามที่รีบแล้วก็กลัวว่าจะถูกจับได้ เดชาก็สะดุดแล้วก็ล้มลงบริเวณนี้นะคะ หลังจากนั้น เดชาก็วิ่งต่อไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ และที่ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้นี่เอง เดชาถูกดูดเข้าไปในโพรงอากาศ มันเหมือนกับเขาถูกกดออโต้ให้หายไปในอีกมิติหนึ่ง เดชาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย นี่คือข้อเท็จจริงที่ได้จากการสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นทั้งหมดค่ะ
เท่านี้นะครับ
ค่ะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ จบเพียงเท่านี้
ครับ บันทึกแล้วครับ